สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรอีกคะ
มารับลูกฮะ ราชสีมา วิทยาลัย
มารับชายกลาง มารับดีดี้มาแล้วดีดี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มารับพี่เดีย
ขึ้นแล้ว เดี๋ยวนี้ขึ้นม.1นี่ก็จะมาที่นี่แหละ
ดีดี้เลิกเร็วกว่าพี่เดียเลิกช้ากว่าแต่ว่ามัน
เลิกเท่ากัน
เลิกเท่ากันเลยต้องไปรับดีดี้ก่อน พี่เดียโตแล้วพี่เดียรอได้
4:30
รับดีดี้เสร็จก็แวบมารับพี่เดียไหนรออยู่ตรงไหน แบตเหลือ 1% วัดรอตรงที่เขาเตะบอลกัน นู่นใช่ไหมนุ่นนั่งอยู่ตรงศาลาหรือเปล่า
ใช่ไหม ถ้านั่งคิดว่าใช่นะ ใช่
แบตเล่นจนหมด
<laughs> กระเป๋าอะไร
เป๋ารอดอ
มาลูกมา รอนานไหม
ไม่ครับข้าวนี่ครับไม่ครับ
สวัสดีครับ
แล้วเพื่อนกลับหมดแล้วเหรอลูก
ใช่ครับ
สแกนลายนิ้วมือยัง
สแกนแล้วครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้กระเป๋าอะไรมาคะวันนี้
กระเป๋ารอดอ
กระเป๋ารอดอ
กระเป๋ารอดอ มารับพี่เดียกลับบ้านไม่ได้ซื้ออะไรมาให้นะลูกเดี๋ยวไปแวะเซเว่น
เดี๋ยวแม่จะพาแวะ
เพื่อนเขากลับกันหมดแล้วเหรอลูก
ไปแล้ว
สแกนนิ้วแล้วนะลูกเนาะ
สแกนนะครับ
ชิวกลับตอนไหนชิว
เดินไปเดินไปเดินออกไปเหรอ
ใช่
ปู่โทรมาเนี่ยฮะ
สาธุย่าโมลูกสาธุ
รับลูกแล้วนะใจเย็น
ภูมิเจ้าที่ สาธุย่าโมดีดี
ตั้งแต่
สาธ
สวัสดีครับ
ุ สาธุค่ะ ภารกิจรับลูก
เดี๋ยวไปแวะเซเว่น ซื้ออะไรกินกัน
ได้ซื้อมาให้ลูกเพราะว่าต้องรีบมาเพราะว่าดีดี้เลิก 4 โมง
รีบมา เอาลูกขึ้นรถก่อน ลูกขึ้นรถแล้วก็ เรียบร้อยแล้วก็
ค่อยแวะหาอะไรไปกิน
ไปแวะหาอะไรกินทีนี้เรียบร้อยแล้วไปถนนมิตรภาพ เซเว่นไหนดีเนาะ พ่อพาแวะเซเว่นนี้ก็ได้
เซเว่นไหน
ทางด่วน
มิตรภาพรถจะเยอะนิดนึง นี่คือ โอ้คนรับวันนี้เด็กเยอะอยู่นะเนี่ย
เขาก็ต้องมาเรียนนะ
โรงเรียนหยุดช่วงนี้
มันก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป
สู่ถนนเส้นนี้เหมือนเดิม
ถนนทางลัด ถนนเลี่ยง
รัดหรือเปล่าไม่รู้
แต่เป็นทางเดียวที่ไปได้นะ
แล้วหิวข้าวไหมลูก รีบมา ถ้าแวะก็จะเสียเวลาเป็นแบบ20ครึ่งชั่วโมงเลยเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวรีบมารับลูกเลยดีกว่า
ขี้เหร่ขี้เหร่แค่10 นาที เลยมารับก่อน
มารับลูกก่อน นี่คนก็บางแล้วเนี่ยเนาะเพราะว่าเขามาเรียนสลับ ห้องกันเรียน สลับห้องด้วยสลับ ระดับสายชั้นด้วยไหม
มากี่คนนะลูกวันนี้
มา 13 ไม่17
จากทั้งหมดกี่คน
20
ที่เหลือเขาเรียนอะไรอยู่บ้านเนี่ย
คือเขาอาจจะไม่ได้เรียนรอดอด้วยไงพ่อวันนี้รอดอเขาแจกกระเป๋าด้วยใช่ไหมลูก
ครับ
คือต้องมาไงต้องมาเซ็นใช่ไหม
ครับ
คุณครูพูดว่าอะไรบ้างไหมอะรอดอ
ไม่ครับ
ก็ฝึกพอเป็นวาระนะพ่อเนาะ ขอให้จบหลักสูตร
ไม่ได้ฝึกไปงั้นแหละก็ได้ นี่ไว้เรียกว่าฝึก
ให้รู้หลักรู้อะไรสักหน่อยเนาะ หญ้าเริ่มเหลืองหมดแล้วแถวนี้
มันต้นนิดเดียวเองเนาะ
โล่งขึ้นเยอะเลย
เคหะโอกำลังถมเลยกำลังถมที่ โอ้ดินเยอะอยู่เราต้องถมทิ้งเอาไว้นะ ให้ดินมันแน่น
อืม
แล้วซ้ายนี่ก็ โอเค ไม่จำเป็นอย่าเข้าไปรถเยอะมาก
เยอะจริงๆแล้วถนนแคบเนาะ
<laughs> ไม่จำเป็นอย่าเข้าไปเลย
แคบมาก
จำเป็นค่อยไป อยากจะไปเที่ยวเซฟวันไปอะไรค่อยไป
แต่วันนี้รถก็บางๆหน่อย หนาวไหมลูกอยู่โรงเรียนวันนี้เดีย
ไม่
มาได้มาเตะบอลกับเขาไหมลูกมาตรงรอตรงนี้
ไม่
เอ้ยนี่วิ่งเด็กค่ายมวยหรือยังไงนะ
ใช่
แต่นี่มีค่ายมวยไงพ่อ
ไม่รู้
สมัยก่อนเห็นวิ่งวิ่งเด็กวิ่งวิ่งอย่างนี้ก็มีแต่พวก ค่ายมวย
น่าจะแก๊งเมื่อกี้เหรอมั้ง
เมื่อก่อนเห็นอยู่ตรงโน้น ก่อนจะมาถึงตรงนี้วิ่งแถวนี้แหละ จะมีเด็ก3-4 คน
ถนนมันแคบเนาะบางทีวิ่งอันตราย
ใช่มีแต่เด็กตอนนั้นก็มีแต่เด็กอย่างนี้แหละ3-4 คน เป็นปี2 ปีแล้วนะ ไปแวะตรงไหนดีนะ
เดี๋ยวพาแวะเราออกไปตรงแยกนั้นก็แล้วเราก็ไปกลับรถอีกทีตรงไฟแดง
ง่วงนอนเหรอคะคุณ
ใช่
พี่หิวไหมแวะเซเว่นไหม เดี๋ยวพ่อแวะเซเว่นก่อน เดี๋ยวพาดีดี้ไปแวะเซเว่นก่อน
รถอีแตนแม่ง
เข้าเซเว่นเรียบร้อย
เรียบร้อย
สบายกระเป๋าพ่อ
สบายครับ ยืนจะก็แจกฟรี <laughs> ตกใจเลยเนี่ยเขาแจกฟรี
<laughs> เขาแจกตรงไหนลูกพ่อ
เอ๊ะเขาแจกฟรีตรงไหน
พ่อจะได้ไปทุบช่วย พ่อจะได้ไปถือช่วยลูก เดินทางกลับบ้าน
ติดตังอยู่72 บาท เติมไป300คิดว่าจะพอ ต้องเติมอีก150 500 กว่าโอ้พระเจ้า
กลับบ้าน เดี๋ยวได้กินน้ำอะไรลง
ฉีดยา
แก่ข้าวให้ลูกยัง
ยังเลย ก็ มากลับรถตรงกองบินหนึ่ง
กลับรถกองบินหนึ่งออกมาจากปั๊มปตท.
มาจาก ปั๊มปตทเซเว่นอีเลฟเว่นปั๊มปตท
ไปเลยไปเลยไปเลย
กอง มากลับรถตรงกองบินหนึ่ง
ไป
มุ่งหน้าปักธงชัย
ปักธงชัย
โอเค แกะข้าวให้ลูก กินก่อนนะคะ ดีดี bye bye
บ๊ายบาย
จ้าหนุ่ม bye bye พี่เดียว
บ๊ายบาย
bye bye ดีดีฝากกดไลค์หน่อยสิลูก
แจ เล่ แจแจแจ แจแจ แจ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 
bye bye
เจ